สวัสดีครับ Hello นีฮาว โอไฮโอ 안녕하세요 พบกับผม Professor Ester ศาสตราจารย์แห่งเกม Octopath Traveler Champions of the Continent อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปการสอนและวิธีการเล่นแบบเด็ดๆ จากช่องนี้นะครับ สำหรับปฐมนิเทศบทที่ ห้า พบเอสจะสอนเรื่อง สาม ดาวทดแทนและการเจาะลึก สี่ ดาวแบบละเอียด ซึ่งเนื้อหานี้จะรวมกับบทที่ สองถึงสาม แล้วนำไปรวมกับการจัดทีมพื้นฐานในบทที่ หนึ่ง ได้ ถ้าพร้อมแล้ว This is the answer ก่อนเริ่มเกม PROF Ester แนะนำว่าไม่ต้องจำชื่อทั้งหมดของ สาม ดาวหรอกนะ จำหน้าตาที่ได้ตามรูปแล้วเอาไปเทียบกับ ไอ ดี ของคุณ จะเข้าใจไวขึ้นนะครับ กลุ่มแรก Backpack มีหน้าที่เป็นคู่หูคอย buff passive ให้ตัวเล่นหลักในแถวหน้า ถึงแม้ว่าจะทำได้แค่ สาม turn แรก แต่ก็ทำ damage ได้ไวขึ้นในระดับหนึ่ง ในส่วน backpack สำคัญที่ PROF Ester ได้คัดเลือกไว้แล้ว จัดว่าเป็นตัว buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ Physical Attack และโจมตีเวท Elemental Attack สำหรับการฟาร์มเลเวลแนะนำว่าให้ติดคู่กับตัวเล่นหลัก แล้วทำได้ สี่ คู่ต่อทีมเท่านั้น และการฟาร์มเงินลิฟต์ต้องใส่ตัวที่ PROF Ester กำหนดไว้ตามรูปถ้าอยากได้เงินไวๆ แต่แนะนำแบบคนประหยัดเลยนะ มีแค่ไหนก็เซ็ตแค่นั้นแหละในการปั่นเงินนะครับ กลุ่มที่ สอง กลุ่มโจมตีแบ่งเป็นสายกายภาพเน้น Physical Attack เป็นหลัก หากใช้ความสัมพันธ์จากซ้ายไปขวา PROF Ester สรุปง่ายๆว่า คนคนนี้ทำฮิตเยอะสุด และสายเวทที่เน้น Elemental Attack เป็นหลักก็ไล่ความสัมพันธ์แบบเดียวกัน เพื่อบอกว่าใครทำฮิตเยอะสุด เช่นเดียวกันนะ กลุ่มที่ สาม กลุ่มแท้งมี สอง แบบได้แก่แบบนานสามารถ provoke ศัตรูได้นานขึ้น ถ้าคุณจำเป็นต้องใช้แท้งนานแล้วก็ขอให้จำพวกนี้นะ ยิ่งดาวเยอะ ยิ่งเป็นเทพแท้งอึดๆเลยอึชส่วนแท้งชั่วคราวจะมีผลในเรื่องของเงื่อนไข เอช พี ซึ่งสามารถล่อซื้อได้ครั้งเดียวเท่านั้น และถ้าโดนท่าโจมตีสุ่มก็มีโอกาสที่จะล่อไม่ได้ในครั้งที่สองด้วยนะ กลุ่มที่ สี่ กลุ่มบัฟเฟอร์แถวหน้า แนะนำว่าให้เน้น buff โจมตีดีกว่า ถ้าทีมเน้นกายภาพให้คิดถึง Physical Attack และถ้าเน้นเวทให้คิดถึง Elemental Attack การเพิ่ม buff ป้องกันต้องดูว่าทีมเราจะโดน damage ประเภทไหนจากศัตรูอะไร แต่ไม่ค่อยใช้กันมากนะ ส่วน buff เพิ่ม critical นิยม co กับทีมกายภาพ และอาจจะใช้ได้แค่บางด่านเท่านั้น กลุ่มที่ ห้า กลุ่ม Debuffer แนะนำว่าให้จำตัวที่ debuff โจมตี สอง แบบ และใช้งานจริง หนึ่ง คนต่อทีมนะครับ ส่วนถ้าต้องการเจาะกายภาพ ก็ให้ใช้ตัวลด Physical Defense หนึ่ง คนต่อทีม ถ้าต้องการเจาะป้องกันเวท ก็ให้พกตัวลด Elemental Defense หนึ่ง คนต่อทีม เช่นกันฮะ การ debuff ที่ฉลาดที่สุดต้องรู้จักรูปแบบศัตรูและจัดทีมให้ damage เป็นแบบทิศทางเดียวให้มากที่สุด อย่างเช่น ถ้าศัตรูตัวนั้นแพ้ดาบและสายฟ้า คุณต้องการเน้นกายภาพ คุณก็ต้องเน้นดาบสี่เลน หรือจะดาบสามเลนก็ได้ แต่ถ้าเน้นเวทก็ต้องเน้นสายฟ้าสามเลน หรือสี่เลน เช่นเดียวกันนะครับ และกลุ่มสุดท้าย กลุ่ม healer แถวหน้า ต้นเกมจะมี heal แท้ที่เก่งมาก แต่ต้องอย่า up speed เยอะเกินไป และ late game จะมี heal แบบ regen แถวหน้าที่ได้ใช้จริงทั้งคู่ใน late game นะครับ ดังนั้น tier list สี่ดาวที่ Prof S สรุปไว้ในนี้ได้อ้างอิงจากบทที่ สองถึงสาม แล้วนะครับ ซึ่งกลุ่ม S ขอพิจารณาในเรื่องการทำฮิตเยอะบวก nuke แรงสุด buff แถวหน้าได้ debuff เก่ง และ heal แถวหน้าได้ครับ กลุ่ม A ขอพิจารณาในเรื่องการทำฮิตเยอะแต่ nuke ไม่แรง และเป็นสี่ดาวที่ขาดไม่ได้ ส่วนแท้งถึกถ้ามองเรื่องความถึกมากๆ เดวินชนะ แต่เพียมี buff Physical Attack เลยได้ S มากกว่าเดวินครับ ส่วนกลุ่ม B ทำฮิตได้น้อยและการยืนคลาสไม่เหมาะสม เช่น อาซูไลท์เด่นเวทน้ำแข็ง แต่คลาสหลักเป็นมีด เบอร์แทน เก่งสายฟ้าแต่คลาสหลักเป็นธนู แต่อนาคตนะครับ พวก B ต้องปั้นเยอะหน่อยแล้วจะเก่งขึ้นเอง แต่ทำไมมาเดลีนและไอริสสายกายภาพ แต่คลาสหลักอ่ะเด่นเวทไม่ติด B เพราะว่าพวกนางมี buff โจมตีแถวหน้า เลยได้ A ไปครองครับผม ส่วนกลุ่ม C ก็น่าเห็นใจสองคนนี้หน่อยนะ อย่างลิต้าและเมอริตอ่ะ เพราะว่าพวกเขาอ่ะทำได้แค่ฮิตเดียวเท่านั้นและเป็น nuke ที่แรงซะด้วย ส่วนกลุ่ม สาม ดาวเล่นได้ Prof S ก็ได้คัดเลือกเฉพาะบางตัวที่จะได้ใช้ ซึ่งยังพอผ่านสาม master ได้ แต่ master ผู้มีทุกอย่างเนี่ย อาจจะยากหน่อยนะ ก็ต้องพึ่งบารมีจากพวกสี่ดาวเอาเองและกันจ้า และก็ขอจบคลาสปฐมนิเทศบทที่ ห้า เพียงเท่านี้ เพราะเนื้อหาเหล่านี้เป็นเพียงแค่การเจาะลึก และรู้จักวิธีการใช้ประโยชน์จากบางตัวเพื่อทรัพยากรเงินลิสและการฟาร์มเลเวลอย่างว่องไวครับผม สัปดาห์หน้าก็จะเป็นบทสุดท้ายที่จะมาถึง ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ชาวซีทุกคนต้องรู้ เพราะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันในการเล่นเกมอย่างประสิทธิภาพ สำหรับวันนี้ อันยองฮิคาเซโย ไซโยนาราใจเจียนซียา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ